สวัสดีตอนนี้วันที่ห้านะคะห้าทุ่มห้าสิบหกเรากำลังลงไปเรือร้างอีกรอบ
เอ้ยยังไม่ได้กดนะเมื่อกี้
อ้าวไอ้สัตว์เลยก็ไปกูพูด
อ่ะหนึ่งสอง
เอาไงเอาไงเอาไง
เออ
สาม
เออ
ห้าทุ่ม
พูดดิ
ห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดตอนนี้เรากำลังลงไปเรือร้างนะคะวันที่ห้าไปกันต่อ
มึงจะแอบเสียงทำไมนะ
หน้าแบบน่ารักมากเลยเฮียแลบลิ้น
แล้วก็ชูสองนิ้วด้วยนะ
<coughs>
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ เงียบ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 
กูกระโดดก่อน
เงียบเงียบ
ได้ยินได้ยิน
ไอเสียงตัวเล็กปะ
มีตัวอะไรอยู่ซ้ายมือน่ะ
เออเออ
ดีจะได้ถ่ายไว้ ใช่เปล่าวะ
กูว่าอยู่แถวเนี้ย
กลัวนะเนี่ย
อีผู้หญิงอะอีผู้หญิง
เฮ้ย
ถ่ายได้ปะ
ไอตัวตัวมีดตัวมีด ตัวมีด
โอ้ฟักฟัก
อยู่ไหนอะ
ไอ้พวกถ่ายได้ปะ
อุ้ยเหี้ยมาแล้วมันมา
ไม่รู้กูหลบไปอยู่
โอ้ยเหี้ยไอ้ดังไปไอ้ดัง
แล้ว
ช่วยด้วยครับเพื่อนผมโดนแดกแล้วครับไปไหนแล้วไอ้ปิ่น
เอา โอ้แล้วแล้ววิ่งเตลิดไปแล้ว
ไอ้ปิ่นอยู่ไหนอะ อยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่มานี่ลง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 
ไปไหนแล้วอะ วิ่ง วิ่งกลับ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 
ลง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 
มันจะมันจะตามลงมาด้วยไหมอะ
นี่นี่นี่โดดมาโดดนี่โดดไม่โดดไม่โดดโดดไม่นี่โดดไม่นี่โดดไม่นี่ เอามันไม่โดดลงมาวะ
โอ้ โว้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 
เอาเอาที่มึงถ่ายได้อะ ว้าวว้าวว้าวเยอะเยอะเยอะไปเยอะไปวิ่ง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 
โว้ยถอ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 ย
โอ้ยเสียงไอ้ยันหน้าไม่แล้วนะ เว้ยเว้ยเว้ยมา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 มัน
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
มามา
เหี้ย
โอ้โห
มามา
เอ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูล่วงมาแล้วกูล่วงมาแล้วกูล่วงมาแล้ว
ทุกคนลงมาหมดแล้วทุกคนลงมาหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่ไม่มีใครโดนอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไม่แต่มากอดกอดหน่อยมากอดหน่อยมากอดหน่อย
โอ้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  โอ้นะครับโอ้นะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอ้ยเสร็จแล้วว่ะได้แล้วได้แล้ว
เออเจอเจอกระดูกอุ้ยอุ้ยไฟแดง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไฟแดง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 
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันหัวเราะใครหัวเราะ
กูกดกูกดที่บน
อ๋อ
ไอ้โพสถ่ายได้ปะนะโพสถ่ายได้ปะนะ
กูส่องหน้ามันแบบตรงหน้าเลยอะ หมดแล้วฟุต
โอ้โหไม่ได้กูไม่ได้กู
ฟุตหมดแล้วฟุตหมดแล้วรีบรีบวิ่งกลับเอ้ย
ต้องอ้อมกลับต้องอ้อมกลับอ้อมกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มันอยู่หน้าประตู
แล้วปิ่นไปไหนแล้ววิ่งกลับไปเลยปิ่นวิ่งกลับไปเลย
ปินปินไปแล้วปินไปแล้วปินไปเลยปินไปเลย ไอ้พูดมา
ดังมารับ
เอาพูดไปไม่ได้
โอ้ยกูตาย
พูดอ่ะพูด
อ้าว
เอากล้องรีบกลับดิพวกมึงอะพวกมึงอะรีบกลับ โอ้โห
มันมันมันยังอยู่ไหมอ่ะ
ไปเร็วดังกูกูเชื่อใจมึง
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วกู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 ไม่อยู่แล้ว ไอ้ปิ่นอยู่ไหนอ่ะ ไอ้ปิ่นตายยัง
เอา
ตาย
อ่ะ
มีเสียงคนตายเอ้ยไอ้ดังมันไปผิดทางมันไม่ใช่ชั้นนี้
อุ้ยมันโอ้โอ้ฟักฟักฟักไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่อยากเจอสักตัวตอนนี้เหนื่อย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 ขี้เกียจเล่นแล้วขี้เกียจเล่นแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูเหนื่อยอุ้ย
ออกขวาไปไอ้ดัง
มันอ้อมนี่ว่ะอ้อมมันอยู่นี่นี่นี่อ้อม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 อ้อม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 โอ้เร็ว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 
เออ อ้อมไปอ้อมไปใช่ใช่ใช่ อุ้ยเหี้ยเจอตัวอะไรกวะอะ
ยาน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 อุ้ยเหนื่อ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 ยจริงเหนื่อยจริงอย่าพึ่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 งละกูไม่รู้แล้ว
นั่นไง นั่นไง
เพื่อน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 รอดกันไหมอ่ะเพื่อนรอดไหม
ไม่มีใครรอดแล้ว
ดูจากสถานการณ์ระยะความไกล
ไอ้ดัง
เฮ้ย ทำไมปิ่นยังขยับอ่ะ เฮ้ยไอ้ปิ่นยังอยู่
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้ดัง
ไม่อยู่แล้ว
กู
ไปเลย
กูรออยู่ยานนะปิ่น เฮ้ยทำไมออกซิเจนนี่ปิ่นเองวะเอ้ย
กูตาย
มันดูไม่ได้หรอว่าเพื่อนตายอ่ะ
สับเอง ยังรถอยู่นี่หว่า เฮ้ยรถอย่างงี้คืออะไรนะไม่ขอให้พูดก่อนขอให้พูดไม่ของพูดคือรถมันตายยังวะกูควรรอไหมเนี่ยกูกดมาแล้วนะปิ่นกูไม่รู้เรื่อง
ไอ้โคตรปั่น ยืน
กูไม่รู้ไอ้ปิ่นตายไหนอะโคตรเครียดอะ
ตอนแรกกูตายคนเดียวก่อนเว้ยแล้วจู่ๆก็มีเสียงคนตายแทรกเข้ามาอีกคนหนึ่ง
กูตาย คือกูหลงอ่ะแล้วแม่งไอ้ที่มีตัวบ๊ะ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 กับอีกตัวยิงแล้วก็อีตัวอีตัวเด็กอ่ะที่เทียบมาสามตัว
ไอ้เหี้ยคือแบบกูก็ไม่รู้ว่ามึงตายแล้วยังไงปิ่นแล้วแบบออกซิเจนที่กูดูเมื่อกี้ มันมันตอนแรกกูเห็นหอยโพดเป็นรถกูด้วยไอ้ปิ่นยังอยู่กูเลยไปกด
กูตาย
สักพักหอยโพดขึ้นรถ ไอ้เหี้ยแล้วโพดมันตายแบบไม่ไม่ไม่ลำลากูเลยกูไอ้โพดเรียลบลบลบ กูหันหลังไปศพไอ้โพดไม่กระเด็นกระเด็นมาพร้อมกล้อง
กูวิ่ง วิ่งตามมึงไงมึงบอกว่าทางนี้ทางนี้กูก็วิ่งตามไปแล้วกูก็โดนยิงหลังแล้วศพกูก็ลอยไปหามึงอะนะ
แล้วกู กูหลง
มาห้าทุ่ม
พูดดิ
ห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดตอนนี้เรากำลังลงไปเรือล้านนะคะวันที่ห้าไปกันต่อ
กูละเครียด
อุ้ย เชี่ยหลอน ห้าทุ่มห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบแปดเจอกระดูก
อุ้ย
ถ่ายแล้วปะ
ไอตัวตัวมีดตัวมีด
โอ้ยโอ้ยยอดวิวพุ่งขึ้นเยอะอยู่โอ้ฟักฟัก
ตัวมีด มันภารกิจที่สองแล้วไงมันควรจะได้หมื่นหมื่นอัพอะ
ไอ้พูดถ่ายแล้วปะ ไม่รู้กูหลบไปอยู่
อุ้ย มาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยเฮียไอ้ดังไปไอ้ดัง
ช่วยด้วยครับเพื่อนผมโดนแดกแล้วครับไปไหนแล้วไอ้ปิ่นแล้ววิ่งเตลิดไปแล้ว
แล้วดูคนคนโลกอะ โอ้แล้ววิ่งเตลิดไปไหนไม่รู้
ไอ้ปิ่นอยู่ไหนอะ
แล้วเสียงไม่อยู่
อยู่นี่นี่นี่อยู่นี่
ไปไหนแล้วอะ
ไกลๆ
นี่นี่มานี่ลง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 
วิ่งครับวิ่งครับ
ลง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 
เสียงแบบคนไกลอะช่วยด้วย
มันจะมันจะตามลงมาด้วยไหมอะ
นี่นี่นี่โดดมาโดดนี่โดดไม่โดดไม่โดดโดดไม่นี่โดดไม่นี่โดดไม่นี่
เอามันไม่โดดลงมาวะ
โอ้ยวิวเกือบสองหมื่นเยอะอยู่ ยังไม่รวมเป็นนั้นอีกอ่ะน่าจะได้อยู่แหละ
โว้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 
เอาเอาที่มึงถ่ายได้อะ โว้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยถอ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 ย
เยอะเยอะเยอะไปเยอะไปวิ่ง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 
กูหลงแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย มามา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มามา
โอ้โห
เอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูล่วงมาแล้วกูล่วงมาแล้วกูล่วงมาแล้ว
ไฟแดงไฟแดงไฟแดง
อุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอ้ยมันหัวเราะใครหัวเราะ
ไอ้เหี้ยโคตร โคตร
กูกดกูกดอีโมน
โคตรหนัว
ไอ้โพสถ่ายได้ปะนะโพสถ่าย
มั่ว คนมั่ว
หัวเราะ
หนัวชิบหายไอ้เหี้ย
สองหมื่น
อุ้ยอีกหนึ่งอีกหมื่นหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
เจอหัวกะโหลก เจอหัวกะโหลก
เอาทุกอย่างไอ้เหี้ย
เอาหมดอ่ะไอ้เหี้ยอะไรมันมีเหี้ยอะไรอ่ะ
ไปลอง
ว้าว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 
โอ้
เอ้ยเหี้ย
วิ่ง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 
ถอยมาดิถอย โอ้โหโอ้โห
ปิ้ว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 ปิ้
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้โอ้โจโจโจ
วปิ้ว โอ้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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไหน
ย่อนั่ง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 ย่อมันจะได้มองไม่เห็นนั่งย่อนั่งย่อไอ้ปิ่นนั่งย่อไอ้ปิ่นนั่งย่อเดินมา
กูย่ออยู่กูย่ออยู่
ไอ้โพดทางเห็นปะนะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ใครโดนยิงบ้าง
มันขึ้น
ไอ้ปิ่น
มันเขาเขาโดนเขาโดนมากอดมากอดแล้ว
ถอยถอยมาดิถอยถอยมามากอดมากอด
ไอ้ปิ่นถอยไหมเพื่อนกอดถอยถอยไหมเพื่อนกอด มากอดแล้วโอ้โหนะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอเคได้ละได้
เสียงอะไร
มันมันเห็นเห็นมันเห็นมันเห็นมันมันมึงกอดกันแล้วมันเห็น
ละได้ละ
ได้ได้ยังได้
เต็มยังอะเลือดอะเต็มยัง
ถ่ายแล้วโอ้ยโพดมุมนี้โคตรดีเลย
เต็มละเต็มละ
โอ้โหโอ้โหมันมอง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันส่องเห็น มันส่องเห็นมันส่องเห็น
โอ้โหโว้โว้
โอ้โหโอ้โหโอ้
เอ้ย
โว้โว้
โหโอ้โหโอ้ไอ้ไอ้โพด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 ไอ้โพดโดนไอ้โพดโดน
เหี้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กูโดนกูโดนเฮ้ยมีอีกตัวด้วยอ่ะมีอีกตัวด้วยอ่ะตัวข้างล่างคือตัวอะไรอ่ะ
ไอ้โพดมึงระวังโดน ไหน ไหน ไหนอะ ไหนอะ
ตัวตัวอยู่ตรงมันเลยนะ
กูมองไม่เห็นอะ โอ้แมงมุมใช่ป่าวะไม่รู้
ใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ไอ้ปิน
เอาแล้วใครล่วงทำไม
ไอ้ปิน
โอ้ยไอ้เหี้ย
โดนมาโดนมาโอ้ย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 จะตาย
โอ้ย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 
โอ้ ย
กลับกลับกลับวิ่ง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 แล้ว
ไอตัวระเบิดไอ้เหี้ย
วิ่งแล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ววิ่งวิ่งไอ้สองวิ่ง
วิ่ ง โอ้ ย
กูจะบอกพวกมึงยังไงว่ากูตาย
เขาเขายานมากอดกันเขายานมากอดก่อนไอ้โพดอ่ะไอ้ปิ่นไอ้โพดตายเหรอ
เหนื่อยกูเหนื่อย ตายไอ้เหี้ย
เอา
ไปเอากล้องต้องไปเอากล้องไปเอากล้องก่อน
กล้องอ่ะ เชี่ยเดี๋ยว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 
ไอ้ดังดังหนีก่อนหนีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิ่นจะคำจะคำ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำเงียบเงียบ
ไม่คำไม่คำเรื่องนี้ไม่เคยคำ
อ๋อนี่ไงนี่ไงแถวนี้ปะ
แล้วกูจะหยิบของยังไง
เว้ย
ไหน
นั่ง
โอ้กูได้กล้องแล้วกูได้กล้องแล้ว
เชี่ยไปตายในซอกอีกเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โห
ถ่ายประนามคนตาย
มึง
ไอ้เชี่ย
มึงถ่าย มึงถ่ายดิ
เห็นศพแล้วโคตรข่วย
เหี้ย
ฟุตละสี่เปอร์เซ็นต์กลับเถอะกลับเถอะ
ไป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 
ไอโฟนน่าจะถ่ายเยอะแล้วไปไปไป ไปบ๊ายบายกับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
นู่นจ้าไปแล้วจ้า ไปกลับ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  let's go let's go
ใครล่อ
เฟ
นี่จะตัว
กระสุนมาหากันน้อไอ้เหี้ย นั่ง ถ่ายคลิปอยู่ข้างบนอยู่ดีๆโดนยิง
I tell you all about it
กระเด็นเข้าซอกเลยไอ้สัส
when I see you again.
กูก็นึกว่าเสียงเสียงผีเดินศพเสียงศพไอ้โฟนติดหลุม
Come along.
เหี้ยในในฟุตน่าจะมีนะว่า กูนั่งถ่ายอยู่อะแล้วจู่ๆมันหันมายิงใส่กู กระเด็นเลยไอ้เหี้ย
เฮีย
มึงมึงเอาไปใส่สิไอสัตว์
แต่กูกู นี่ ตอนนี้เที่ยงคืนแปดนาทีเรากำลังลงไปที่เรือร้างในวันที่หกไปกันต่อ
เออมึงต้องมีสาวปิดด้วยดิ
ขี้เกียจหา นะ มีมีสาว transition เจอกระดูกสันหลังไปกันต่อ นี่นี่นี่อันนี้ก็มี
Transition
มันสาวเดิม
เจอหัวกะโหลก
อ้ายเหี้ย
วิ่ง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 
ถอยมาดิถอย
วุ่นวายอะไรเงี้ยปิ้ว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 
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้โอ้โจโจโจ
กูทำเสียงปิ้วปิ้วด้วยเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไหน
ย่อนั่ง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 ย่อมันจะได้มองเห็นนั่งย่อนั่งย่อ
อ๋อกูไปอยู่สักไกลเลย
ไอ้ปิ่นนั่งย่อไอ้ปิ่นนั่งย่อเดินมา
กูย่ออยู่กูย่ออยู่
ไอ้โพดทางเห็นปะนะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
แล้วมันเห็น ได้ได้ยังได้ยัง
เต็มยังอะเลือดอะเต็มยัง
โว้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 มันมอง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันส่องเห็น มันส่องเห็นมันส่องเห็น
โอ้โว้โว้โว้
โว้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 
เอ้ยเหี้ย
โว้โว้
โว้ไอ้ไอ้โพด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 ไอ้โพดโดนไอ้โพดโดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กูโดนกูโดน
โว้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 
เอ้ยมีอีกตัวด้วยอ่ะมีอีกตัวด้วยอ่ะตัวข้างล่างคือตัวอะไรอ่ะ
ไหน ไหนโอ้ยหมื่นเจ็ดว่ะหมื่นเจ็ดแล้วหมื่นแปดแล้ว
ไหนอะ ไหนอะ
ตัวตัวอยู่ตรงมันเลยนะ เอาแล้วใครล่วงทำไม
ไอ้ปิ่น
โอ้ยไอ้เหี้ย
โดนมาโดนมาโอ้ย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 จะตาย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
น้ำคนตาย
มึงถ่ายมันดิ ถ่ายมัน
มันน่าจะถ่ายเยอะแล้ว บ๊ายบายกับ
โอ้ยไม่ไหวแล้วกูจะเป็นบ้าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูจะเป็นบ้าตาย
สนุกว่ะเฮ้ยทิ้งไอ้ปิ่นเอา
มีคนล่วงแล้วก็ ในส่วนตรงนี้ผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็คือ
โอ้ไปทางนู้นดีกว่า
ผมเสียงไมค์มันไม่เข้าเกมครับแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับว่าเกิดอะไร
โอ้โว้โว้โอ้ Attack on Titan โอ้ย
ขึ้นบ้าง
มึงระวังตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
ตายเหรอ เออ
กลับเลยกลับเลย
เออ เออ
อย่างที่เห็นนะครับวันต่อมาเนี่ยเอ่อเราตายกันหมดนะครับ
เอา ตายหมดเลยเหรอ เอาจริงเหรอ
คืออะไรวะ ตายหมดเลย
อ่ะ เอ้ย เลยอ่ะ
ไอ้นั่นนักกล้าม
ไม่ไม่ตอน เมื่อกี้กูเหลือคนท้ายเหรอ
เออ อ๋อกูก็ว่ากูพูดอะไรมึงไม่ได้ยินว่ะ
และอย่างที่เห็นนะครับก็คือวันต่อมาเนี่ย
ไอปีพี่ดีไอปีพี่ดีพี่ไม่ถูก
ทำอะไรชิบหายแล้วกูทำอะไรอ่ะ
ไม่รู
ตากล้อง้ถ่ายยัง
เป็นที่คอมหรือเป็นที่เกมนะครับก็คือ
ทำไงอ่ะ
เกมเนี่ยมันแหลกมาก
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
เรียกว่าหันมองไปทางไหนไม่ได้เลยนะครับ
กดพิมพ์พิมพ์ตามที่มันบอกอ่ะพิมพ์ตามที่มันบอกพิมพ์ไม่ถูก
โอ้ ยิ่ง
วาย
เดินนี่อย่าพูดถึงอย่าพูดถึงเดินเลยครับ เดินก็ไม่ได้นะครับ โดนโดนยิงตาย แอะ ซึ่งเอ่อชะตากรรมของเพื่อนคนนี้ที่เหลือรอดคนสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ดูดู
นี่ไงแล้วก็ออกซ้ายได้
จะตายแล้วอ่ะ
เอา
อ๋อเหมือนกันเหมือนเหมือนกัน
เชิญดูครับ
จักรแลเปียกแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยหลังหลังหลัง
โอ้เชี่ย
โอ้ ตายแล้วมั้ง
โอ้ยโคตร อ๋อเพื่อนตายหมดแล้ว
ก็ตายแล้วไงเหี้ยก็เลยตีน
ไอ้
วันต่อมาเราก็ได้
ไหนไหน
ไปทำภารกิจตามที่เราได้รับมอบหมายไว้
เสียงอะไรวิ่ง เฮ้ยเสียงอะไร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 อ้าว
แต่เพื่อนของเราคนหนึ่ง โดนสัตว์ประหลาดดึงขาไว้
อุ้ยกูโดน กูโดน
ไม่ให้ไปต่อได้
กูโดน กูโดนฮัลโหลฮัลโหล
เนื่องจากอุปกรณ์ที่เรามีไม่พร้อมทำให้เขา
ฮัลโหลเปิด เปิดไปก็มันไม่ไม่หายหรอก
ดิ้นจากมันไม่หลุด ทำให้เขาเสียชีวิตไป ช่างน่าเสียดายจริงๆ
บายบายเพื่อนๆบายบาย
แต่ต่อให้ พวกเรารอดกลับมาแล้วได้มาดูฟุตเทจที่เราถ่ายกันไว้ได้ยังไงนี่ก็
ตอนนี้ไอ้ปิดบอกว่าตามมึงใช่ปะ ตอนแรกมันไม่เดินตามใครเลยมันเดินไปไหนก็ไม่รู้
ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า สองวันเราตาย หนึ่งวันเรารอด
กูขำจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเราไม่รอดเพราะ
เพราะฉะนั้นก็ เฟลไปครับ
เวลาเราหมดแล้วไง
วันต่อจากนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นวันที่มีคอนเทนต์ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเท่าที่เคยถ่ายทำมาเลย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่
โน
ผม เสียงไม่เข้าคลิปนะครับ ก็เลย นั่งเสียดายอยู่ตอนที่ตัดเนี่ยก็นั่งเสียดายมากๆนะครับว่า โอ้โหเราประสบพบเจอเหตุการณ์อะไรมากมายกับเพื่อนฝูงเหล่านี้
ตัวไรตัวไร
มาตั้งเยอะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
แต่สิ่งที่เราได้ตอบแทนก็คือ
ถ่ายติดระวังมือมันมือ
เสียงผมไม่เข้าคลิป
โอ้ยโอ้ยมันเนิดมันเนิดไอ้เหี้ยเจอสักที หายแล้ว
ก็ตามที่ท่านเห็นไปว่าเราเจออะไรกันมาบ้าง
โอ้ยกูติด
ส่วนช่วงที่พีคที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงที่ต่อจากวันนี้ วันที่เราเจอแมงมุมเป็นครั้งแรก
มันขึ้นไม่ได้
เราติดใยของมัน
มัน
ออกไปไหนไม่ได้ ผมต้องจำใจเป็นตัวล่อให้เพื่อน และให้เพื่อนออกไปก่อน แมงมุมตัวนี้ได้ปิดทางหนีทีไล่จากทางที่เรามาไว้หมดแล้ว เราก็เลยต้องกลับทางอื่นแทน
หายละ
แต่ขณะที่ผมออกมานั้นใยแมงมุมก็เยอะเกินไป ผมก็เลยต้องไปอีกทางหนึ่ง แต่เมื่อเดินทางมาเชื่อมกันแล้ว ผมกลับพบว่าเพื่อนผมตายไปแล้ว ผมจะทำอย่างไรดี ผมหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็พบว่า อ้าว เพื่อนอีกคน ก็ตายเหมือนกันนี่หว่า ผมก็เลยถ่ายหลังตัวสัตว์ประหลาดตัวนั้นไว้ แต่ก็ต้องพบว่าออกซิเจนไม่พอก็เลยล้มตายไป
พอมึงเดินวนไงล่ะ
มาถึงวันนี้เราได้พบว่า
อยู่นี่
มึงกูเห็น
สัตว์ประหลาดที่แขวนอยู่บนเพดานเราสามารถช่วยเพื่อนได้โดยการปาของใส่
ไอ้ ไอ้แก
มึงมีคนอยู่ข้างบนมันมีตัวเหี้ยอยู่ข้างบนไม่รู้
ตัวมัน ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่วันแรกๆ
สวัสดี
ขึ้น
เรา
ครับ
ไปดูปะ
ว้าวไททันไททันท่านสื่อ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 
ไม่รู้เรื่องนี้
เนี่ยไอ้เหี้ย
เรือวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ย
แต่หนีเสือป่าจระเข้เราก็ต้อง
วิ่ง
เหี้ยอะไร
มาเจอกับ ไททัน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ฟัก
และเหมือนจะไม่ใช่ไททันธรรมดา รู้สึกว่าไขสันหลังของเยเกอร์จะทำให้มันเป็นไททันวิปริต
ปิดวิ่งมา อ้าว ตาย กูจะตายเป็นคนต่อไปนะกูไม่
speed ของมันเร็วมากจนทำเพื่อนผมตายไปสองคน ขณะที่ผมยืนดูเพื่อนตายอยู่นั้น ผมก็ยืนตัวแข็งแล้วก็พบอีกทีว่าตัวเองก็ตายเหมือนกัน
เอ้ย ดังมาก
มาถึงวันสุดท้ายที่คาดว่าน่าจะเป็นวันท้ายสุดของซีรีส์
โอ้ย โอ้ย อ้าวกูจะตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
เราเสียเพื่อนให้กับ
เรียบร้อยเหรอ
เดี๋ยวใจเย็น
แมงมุมตั้งแต่เริ่มเกมไปหนึ่งคน
เออ
ค่อยๆคุยกันก่อน
ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ
เรียบร้อย
แต่เมื่อเราเดินต่อไปนั้นเราก็พบเจอสเนลแมนหนึ่งตัว
ไปได้ไปได้ไปได้
เราก็พยายามหนีมันไปเรื่อยๆ จนเราไปพบเจอกับแมงมุมอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
หนีเสือปะจระเข้จริงๆ
โอ้ยไอ้โพดโพดเชียแล้วไอ้โพดเอากล้องไป
เพื่อนผมดูท่าจะไม่รอดแล้วก็เลยปากล้องมาให้ผม แต่เหมือนมันจะปาพลาด ปาไม่ถึงมือกูไอ้สัส ผมเดินย้อนกลับมา ตามทางที่สเนลแมนไล่ผมมา ผมพยายามจุกมัน แต่ผมก็เจอไอ้แมลงหวี่ หนีเสือป่าจระเข้ครั้งที่สอง ชีวิตบรรลัยสุดๆ ผมเลยหนีย้อนขึ้นมา แต่ก็ต้องพบกับแมงมุมอีกตัวหนึ่ง โถเอ้ย จะไปเอากล้องยังไงดีละเนี่ยเรา ผมคร่ำครวญคิดไตร่ตรองควยกับตัวเองว่าควรจะทำอย่างไรดี ผมคิดได้ว่าผมควรไปเอากล้อง เพื่อที่คนดูของผมจะได้ entertain จะได้มา subscribe แล้วกดไลค์ แต่เมื่อผมเดินไปผมก็เจอไอ้ถุง เมื่อเดินหนีมันก็มาเจอแมงมุม ผมรู้สึกว่าชีวิตนี้ผม ทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ชีวิตจบสิ้น ไอ้เหี้ยแต่ใครจะไปยอมแพ้ง่ายๆกันเล่า ผมเปิดออกไปอีกทีหนึ่งแล้วเห็น ใยแมงมุมมากมายที่พวกมันฉีดพ่นใส่ไว้ ผมก็เลยคิดว่า เออ ชีวิตเราคงมีแค่นี้แหละ ผมถอยกลับมาปิดประตู ยอมแพ้ แล้วกดปุ่มกลับบ้านทันที บ๊ายบาย